สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดู ไก่ครับ ไก่ชนครับที่ซื้อมาไว้ครับ ผมทำงานอยู่ ที่ทำงานนะครับกรุงเทพครับ แล้วก็ซื้อไก่มาไว้ครับ ที่เป็นล็อกผสมครับ เละ ไก่ก็ป่วยครับ ไม่มีใครดูให้ ตอนนี้ หลานปลาเงินครับ อันนี้กระเพาะไม่ย่อย ตัวนี้ก็เป็นหลานแสนกล นกเล็ก แดงหล่อ ตัวนี้ก็ป่วย ขี้กาก กระเพาะก็ไม่ย่อย ตัวนี้เป็นลูกตองสีครับ หลานปลาเงิน ดูสภาพคอกครับ โอ้โห ใครที่ คิดจะซื้อไก่แล้วไม่ได้เลี้ยงเองนะครับ ตอนนี้ ชุดพี่เขาตีร้านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ชุดพี่ก็เก่งแล้ว ลูกตองสี่ของพี่ต๋องโคกพระ เป็นหลานปลาเงิน ภาพคอกดูไม่ได้เลยครับ นี่ขี้กาก ตอนนี้ผมซื้อมาตอนเด็กคู่ละหมื่น พอดีได้กลับบ้านครับ ไก่ก็ผสมกันมั่วครับ มีไก่งวงด้วย พวกนี้ก็เป็น สายเลือด ไก่ชน เขาออกไปข้างนอกหมดนะครับ หมู เป็นฟาร์มหมูครับ อันนี้ ชุดนี้ก็จะจับมันนี้ครับ สองคอกคอก ไก่เยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับ ลงมาที่สวนที่อะไรแล้ว นะครับ หากินอย่างนู้น อากาศเย็นนะครับช่วงนี้ ซื้อมาไว้ไม่ไหวครับ เสียหมดเลยครับไก่ นี่ผมก็เพิ่งจับขังเลยนะครับ มันอ้วนเกิน ตัวใหญ่ กลัวมันหลุดลอยครับ ผักใหญ่เต็มครับ ไอ้นี่เตะเยอะนะครับ ก็คู่ละหมื่นนะครับ ซื้อมาตอนเด็ก สองเดือน นี่ครับ เตะดูแล้ว แต่ว่ามันถ่าย มันหลุดแซม ก็เลยยังไม่ได้ไปชน กลับมารอบนี้ กระเพาะไม่ย่อยครับ เลี้ยงกับหมูแต่ว่ามันไม่ได้กินอาหารหมูแน่นอนนะครับ เพราะว่า มันไม่เข้าคอกหมูแน่นอน อันนี้ก็เป็น โกเซมนะครับ ลูกเยอะ อันนี้เป็น สายกองครับ ซื้อมาจากโกเซม ไม่รู้ผสมตัวไหน แต่เป็นไก่ชนนะครับ สายเลือด อันนี้ก็เป็นคอกอนุบาล แม่พันธุ์ เป็ดก็เหลือไม่เยอะ มันออกลงออกไปหากินหมดแล้วครับ สำหรับใครน่าจะมีหลายคนนะครับที่ซื้อแล้วก็ให้พ่อแม่ เลี้ยงให้อย่างเงี้ยครับ ผมว่า รอซื้อตอนกลับมาอยู่บ้านเลยดีกว่า แบบนี้มันเสียครับ แกไม่ค่อยมีเวลาดูให้ อยากใหญ่เต็มหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้ ทำความสะอาดใหม่หมดนะครับ ฝากติดตามดูด้วยนะครับ นี่ก่อนทำ ตัวนี้ก็เป็นโกเซมบวกปอวุฒครับ สายเคแมน บวกกับ พยัคฆ์เล็ก ผู้เกิดนิวเคลียร์ อันนี้เป็นลูกสาวแดงสเปโร่ ของบ่อทองฟาร์ม ตัวนี้เบอร์แข้ง ดีมากครับ แต่ ผมว่ามันเตะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ยังไม่ได้ลองเตะดูอีก บรรยากาศยามเช้าๆ โอ้โห อันนี้นะครับ จะทำความสะอาด ฝากติดตามดูด้วยนะครับ อืม สวัสดีครับ